คุณรู้จักกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ไหม หรือเข้าใจง่ายๆว่าทำน้อยแต่ได้มาก กฎ แปดสิบ ยี่สิบ นี้นะคะ หรือว่าเรียกว่าหลักการหนึ่งละกัน มันเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างโด่งดังมากในทางวิชาการนะคะ แล้วก็สามารถนำมาจัดการในระบบ แล้วก็ถือว่าเป็นหลักการแนวคิดที่เป็นประโยชน์อย่างมากเลยต่อการจัดการชีวิตแล้วก็เวลาค่ะ โดยกฎเนี้ยเป็นการบอกว่าสิ่งที่สำคัญจริงๆเนี่ยมันจะมีสัดส่วนที่น้อยกว่าสิ่งที่ไม่สำคัญ แล้วสิ่งที่ไม่สำคัญนั้นจะมีสัดส่วนที่มากกว่า หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือการบอกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของกิจกรรมที่คุณทำน่ะส่งผลลัพธ์ต่อคุณมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อชีวิตคุณ ฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องหาด้วยตัวเองอ่ะก็คือหาว่าชีวิตของคุณนะมันมีอะไรบ้างที่สำคัญและไม่สำคัญ คือพอคุณรู้นะว่าเรื่องไหนเนี่ยสำคัญแล้วก็ให้โฟกัสไปที่เรื่องสำคัญนั้นเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นแหละค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นให้ได้ ซึ่งการที่พุ่งเป้าหมายความสนใจไปที่งาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะอาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตของคุณ แล้วก็ให้ผลลัพธ์ในเชิงบวกมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ทีนี้ตาคุณละ ลองตอบคำถามซิว่าเรื่องอะไรที่เป็นสิ่งสำคัญที่คุณจะอยู่ในกรอบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นสำหรับคุณ ถ้าชอบสาระแบบนี้กด save กดแชร์หรือกดติดตามไว้นะคะ